ขอนำเสนอเลยเป็นตัวรุ่น 5G รุ่น 5G คืออะไร ตอนนี้เป็นตัวเปิดตัวใหม่ของทาง Booster เลย ยังไม่มีที่ไหนผลิตออกมาจำหน่าย และเป็นตัวมาใหม่ที่ผมได้ทำกับนักกีฬา แล้วได้ลอง test ผลิตภัณฑ์ออกมา ว่าปลอกไทเทเนียมรุ่น 5G ของผมตัวนี้คุณภาพเป็นยังไง คือตัวปลอก 5G ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเกรดไทเทเนียมที่มีคุณภาพสูงที่สุด ผมเลยได้ลองเอามาผลิตเป็นปลอกไม้คิวสนุกเกอร์นะครับ คุณสมบัติดียังไง ออกคมมากขึ้น แม่นเหลี่ยมมากขึ้น อธิบายไม่ถูก แต่ลองแล้วใช้คำว่าว้าวอย่างเดียวเลยนะครับ ราคาเปิดตัวตอนนี้ขอแจ้งราคาเลย ตอนนี้เราเปิดตัวอยู่ที่ 450 ใครเห็นคลิปนี้ให้ราคาในไลฟ์ครับ จัดไปเลยครับ 399 บาท เท่านั้น ถ้าใครอยากลองอยากรู้ว่า 5G มันดียังไง มันดีเหมือน Wi-Fi 5G ไหม ลองได้เลยครับ เดี๋ยวยังไงมาลองที่ร้านก็ได้ เราจะมีตัวอย่างของปลอกรุ่น 5G ให้ลอง ยังไงใครชื่นชอบคลิปนี้ชอบผลิตภัณฑ์ของทาง Booster กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ